กับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้จะมาว่าด้วยเรื่องพยานเท็จแหมมันยังอีกบาดที่นี่หลังจากที่ทางเพจดังได้โพสต์ไว้แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องพยานเท็จในคดีที่ดินทันทีพี่น้อง จากที่ทางเพจนิกกี้ขยี้ข่าวเพิ่นได้โพสต์ไว้แบบนี้ว่า เรื่องคดีที่ดินเคยพูดไว้แล้วว่ามีพยานเท็จ นิกกี้ผู้มาก่อนการเสมอ แล้วถ้าตาจ้อยฟ้องพยานเท็จ ในฐานะเบิกความเท็จ พวกนั้นมีติดคุกหมดปาดจากที่ทางเพจได้โพสต์ดังกล่าว ทางคอมเมนต์ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นถึงเรื่องนี้กันทันทีว่า รอวันที่ตาจ้อยชนะ รอวันนั้นไม่อยากพูดมาก อยากให้ตาจ้อยชนะว่าสันทางคอมเมนต์เพิ่นบอกว่าแบบนี้พี่น้องบางท่านก็บอกว่า ทางโน้นเขาก็มั่นใจว่าเขาจะชนะเต็มที่ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะชนะ ต้องรอดู เพราะอำนาจทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ศาลท่านจะตัดสินแล้ว บางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่า ควรจะฟ้องพยานเท็จ เบิกความเท็จกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่เบิกความเท็จเอาไว้ต่อรองกับเรื่องอื่นๆ เรื่องลูกจะได้ง่ายขึ้นทันที บางท่านก็บอกว่า ฝ่ายโน้นรอคอยแบ่งเงิน เรื่องอะไรจะให้พวกเขาเอาไปฟรีๆ ไม่ได้ช่วยหาทำ หนูหลิ่งหน้ามืดตามัว ไม่มีความคิดเป็นของตัวเอง เหมือนโดนมนต์ดำบาดบางคอมเมนต์ก็บอกว่า จัดให้เพิ่นอีกแน่นะฟ้องแบ่งเงินด้วยยิ่งดี ที่นางโกงไปว่าสันพี่น้องบางคอมเมนต์ก็บอกว่า การให้เท็จคดีอาญาติดคุกเลยนะ ถ้าเขากล้าทำแบบนี้จริงๆ เขาก็ต้องยอมรับสภาพไปว่าสันบางคอมเมนต์ก็บอกว่าอยากให้ฟ้องทุกคนเลยพยานเท็จว่าสันพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ถ้ารู้ว่าพวกพยานพูดความเท็จ ก็ฟ้องไปเลยสิ คนเราถ้ารู้ว่าเขาผิด พูดไม่จริง ก็ฟ้องร้องไปเลย ไอ้พวกที่พูดไม่จริงมันจะได้ติดคุก สอนให้มันรู้ว่าการที่คนเราพูดไม่เป็นความจริง ผลการกระทำก็ต้องได้รับกรรมบ้าง อย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวลว่าซั่นพี่น้อง ทางคอมเมนต์ที่เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์เว้าถึงเรื่องดังกล่าวก็มีเทิงการแนะนำแล้วก็มีการเตือนถึงเรื่องนี้ด้วยเนาะพี่น้องเนาะ บางท่านก็บอกว่า อยากให้พ่อบิ๊กเอาให้จริงๆสักที เลิกเห็นใจคนอื่นสักที เห็นใจพวกมันมันก็ไม่ได้มาเห็นใจเราว่าซั่นพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าควรฟ้องพยานเท็จจะได้ไม่กล้าอีก กับคดีใหม่ที่จะมีขึ้น ในอนาคต บางท่านก็ว่า โอ้ มันแม่นขนาดนี้เลยติ ถึงว่าทำไมไม่เอาพยานปากเอก ซึ่งคือเจ้าของที่มาเบิกความด้วย มันต้องมีเงื่อนงำ ป๊าด หลายคนหลายคอมเมนต์พี่น้อง ก็เข้ามาบอกว่าสมควรฟ้องพยานเท็จ เพราะว่าสิบ่ได้กล้าเฮ็ดแบบนี้ในคดีอื่นๆต่อไปว่าซั่น นั่นล่ะพี่น้อง ในส่วนของคอมเมนต์หลายท่าน หลายคนที่เข้ามาคอมเมนต์ จากที่ทางเพจได้โพสต์ดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ จะมีในส่วนของบางท่านก็บอกว่ารอลุ้น บางท่านก็บอกว่าสมควรโดน บางท่านก็บอกว่าส่งกำลังใจบิ๊ก และรอผลทีเดียวจะได้สบายใจ ป๊าด หลายคนหลายคอมเมนต์พี่น้องที่เข้ามาเว้าถึงเรื่องพยานเท็จในคดีที่ดิน จากที่ทางเพจได้โพสต์แบบนี้เนาะ ทางชาวเน็ต FC ก็มีพูดถึงในส่วนของทางบอสบิ๊กจนได้พี่น้อง ในส่วนของเรื่องดังกล่าวนี้พี่น้องคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า